เบลจะลงสักสองรอบนะ เพื่อซ้ำในส่วนที่เราต้องการที่จะปกปิดนะคะ อ่าเป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆอันนี้ลงให้ดูทั้งหน้าแล้วนะคะต้อง สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเบลกลับมาแล้วนะคะหลังจากไม่ได้แบบมีคลิปมานานมากแล้วนะทุกคนวันนี้นะคะก็มีรีวิวนะคะรองพื้นที่เฉพาะสำหรับคนที่เป็นสิวเลยจ้าทุกคนซึ่งนั่นก็คือทาดาตัวนี้นะคะเป็นของคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะเลยนะคะเบลหยิบมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะตัวแรกนะคะจะเป็นของ Clear Nose นะคะอันนี้จะเป็นคอนซีลเลอร์สำหรับคนที่เป็นสิวมีปัญหาสิวนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ BK Acne นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองให้ทุกคนได้ดูกันว่าสองตัวนี้นะคะเขามีเนื้อครีมแบบไหนแล้วก็มีแบบคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Few moments later.
ค่ะแล้วทุกคนตอนนี้นะคะเบลก็หน้าสดแล้วนะคะแต่ว่าเขียนคิ้วแล้วก็ทาตาทาปากเอาไว้แต่ว่าพื้นผิวหน้าตอนนี้นะคะก็คือเป็นหน้าสดหน้าจริงนะคะซึ่งทุกคนจะเห็นปัญหาผิวของเบลตอนนี้เลยว่าสิวนะคะก็ นี่นะเต็มหน้าเลยนะคะก็มีรอยดำรอยแดงแล้วก็มีทั้งสิวอักเสบสิวอุดตันอะไรบนใบหน้านะคะซึ่งตัวแรกที่เบลจะมาลองให้ทุกคนได้ดูกันนั่นก็คือนี่เลยค่ะเป็น Clear Nose นะคะ Acne Care Solution บี บี Concealer นะตัวนี้นะคะเขาเคลมมาว่าปกปิดรอยสิวแล้วก็ลดเลือนรอยผิวพร้อมคุมมันเกลี่ยง่ายไม่อุดตันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะซึ่งเบลอ่านคุณสมบัติของเขามาแล้วนะทุกคนเขาบอกว่าเป็น บี บี เนื้อสัมผัสแบบบางเบานะคะแต่ว่าปกปิดดีไม่อุดตันนะซึ่งเขาบอกเลยว่าเป็นสูตรสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนั่นเองนะคะมีสารป้องกันแสงแดดครบเลยนะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็มีเทคโนโลยีที่เป็นเรียกว่า Hybrid Sunscreen ที่เบลพูดไปเมื่อกี้นะคะก็คือครอบคลุมจักรวาลมากๆและที่สำคัญนะคะตัวนี้ไม่มีน้ำหอมไม่มีสเตียรอยด์แล้วก็ไม่มีพาราเบนนั่นเองนะคะเหมาะกับทุกสีผิวเลยก็ว่าได้นะอ่ะอันนี้นะคะปริมาณสุทธิอยู่ที่สี่กรัมนะคะทุกคนชอบนะคะเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่อุดตันนะคะซึ่งแพ็กเกจเขาเมื่อกี้เบลบิดไปนะมันจะเป็นฝาขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนแล้วเราก็บิดออกนะคะแล้วก็มาปิดได้เดี๋ยวนี้ครีมซองเซเว่นก็คือดีมากเลยนะอะพูดแล้วเดี๋ยวเรามา ดูเนื้อรองพื้นกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวเบลจะลองที่บนหลังมือก่อนนะทุกคนโอ้สีนี้นะคะเป็นสีแบบโทนแบบนี้ค่อนข้างขาวเลยนะคะทุกคนอันนี้เป็นเนื้อครีมนะคะเกลี่ยง่ายตามที่เขาบอกแต่ว่าจะมีความแบบหนึบๆหน่อยนะคะนิดนึงนะแต่คิดว่าถ้ามันไม่อุดตันนะคะก็จะดีต่อหน้าแล้วก็คนที่เป็นสิวนะอย่างเบลตอนนี้ก็คืออยากแต่งหน้าทุกคนก็คือเราต้องดูแลผิวหน้ากันนะคะก็พักหน้าด้วยแต่ถ้ามีเรื่องที่เราต้องออกไปข้างนอกอย่างเช่นไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแต่งหน้าเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้นะพวกรองพื้นหรือว่า บี บี ต่างๆเนี่ยเขาก็ทำออกมาให้คนที่เป็นสิวกันแล้วนะจ๊ะอ่าทุกคนหลังจากที่เบล swatch บนมือนะคะ swatch ลงมือแล้วก็สีค่อนข้างออกแนวโทนขาวเหลืองเลยนะคะเดี๋ยวเบลจะขอลองบนหน้ากันเลยนะคะทุกคนเอาเริ่มตรงหน้าผากก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนตรงที่มีปัญหาของสิวอยู่นะคะตอนนี้เราก็ตรงคางนะคะเดี๋ยวเบลจะขอเกลี่ยโดยใช้ฟองน้ำนะคะทุกคนเพื่อการแบบอันนี้เดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะครึ่งหน้าเลย นี่ค่ะทุกคนเบลลงให้ดูแล้วนะคะครึ่งหน้าโอ้ยมาใกล้มากเลยใช่ไหม อันนี้นะคะเป็นข้างที่เบลใช้รองพื้นของ Clear Nose นะคะตัวนี้แล้วก็ใช้ฟองน้ำในการเกลี่ยนะคะซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่าผิวดูเรียบเนียนแล้วก็สีเข้ากับหน้าของเรานะคะไม่ลอยแล้วก็ไม่วอกเลยที่สำคัญนะคะตอนนี้รู้สึกว่าเบาสบายผิวมากๆเลยนะทุกคน อยากให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะคะตรงนี้ก็คือนี่หน้าสิว ซึ่งรอยดำตรงนี้นะคะเขาก็ทำออกมาได้ อืมโอเคอยู่นะแต่ว่าข้างนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ลงนะคะอ่ายังเห็นรอยดำชัดเจนเดี๋ยวเบลจะใช้มือนะคะในการลงรองพื้นอีกข้างหนึ่งให้ทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่า นี่เดี๋ยวลงตรงคางให้ดูก่อนเลยนะคะจะได้เห็นว่าตัวรองพื้นเนี่ยเขามีประสิทธิภาพที่ปกปิดรอยดำแล้วก็ เรียบเนียนจริงไหมนะคะ ใช้มือเกลี่ยๆแบบนี้เลย อืม อืม เหลือตรงหน้าผาก เดี๋ยวขอบีบอีกนิดนึงนะคะ คุมมันเกลี่ยง่ายไม่อุดตันอืม ไม่มีกลิ่นเลยนะคะทุกคน ไม่มีกลิ่นเลยก็คือเขาก็บอกอยู่นะว่ามันไม่มีน้ำหอมอะนะ แต่นี่ก็คือแบบ กลิ่นไม่มีจริงๆนะทุกคน แล้วเนื้อรองพื้นนะคะเกลี่ยง่ายมากๆที่สำคัญนะเอ่อรู้สึกว่ามันไม่อุดตันจริงๆนะมันแบบเนื้อมันบางเบามากนะคะตอนที่เราแบบ เกลี่ยลงไปบนหน้าแล้วนะทุกคนแล้วมันก็เกลี่ยง่ายมากด้วยดูสิ ให้ความปกปิดดีมากนะคะ นี่นะเบลจะลงสักสองรอบนะ เพื่อซ้ำในส่วนที่เราต้องการที่จะปกปิดนะคะ อ่าเป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆอันนี้ลงให้ดูทั้งหน้าแล้วนะคะต้องลงคอด้วยนะแต่ว่าให้ดูแบบชัดเจนนะทุกคนว่า ลงบนหน้าแล้วนะคะ ได้ความแบบไหนนะนี่ทุกคน โอเคมากๆเลยนะคะ คิดว่าเป็นงานผิวที่สวยมากนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็รอยดำแบบ เยอะแบบเบลนะทุกคนรู้สึกว่าตัวนี้นะคะให้การปกปิดที่ดีมากๆ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะแล้วก็ สามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ตามต้องการอีกด้วยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าชอบผิวหน้าตัวเองตอนนี้มากนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสิวเนี่ย เราก็ออกไปหน้าแบบเบาๆ โดยที่แบบดูไม่โบ๊ะได้นะ ด้วยตัวนี้นะคะ อืม ชอบนะทุกคน เออดีอ่ะ ใช้แล้วรู้สึกสบายใจมากๆนะคะ เนาะ เดี๋ยวเราจะไปตัวที่สองกันต่อแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือทาดา finish ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน งานผิวดีป่ะนะคะ ถึงเราจะเป็นสิวเราก็ต้องสวยนะคะทุกคน โอเคนะสำหรับตัวนี้นะคะเบลให้คะแนนไปเลยนะ สิบเต็มสิบเออ บอกไปเลยนะว่า สิบ เต็ม สิบ เพราะว่าชอบที่มันเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็สีรองพื้นสวย แล้วก็ไม่มีกลิ่นใช้แล้วรู้สึกสบายใจนะคะ แถมป้องกันแสงแดดอีก เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ตัวต่อไปที่เราจะรีวิวกันเนี่ยก็คือเป็นนี่ค่ะ BK Acne เดี๋ยวตอนนี้เบลขอล้างหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่า BK Acne มีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะ และตอนนี้นะคะก็ วนลูปนะคะ กลับมาหน้าสดอีกแล้วค่ะทุกคน เรามาลองตัวที่สองกันเลยดีกว่านะคะ จะเป็นนี่เลย BK นะคะ Acne นั่นเอง ตัวนี้ก็คือเป็น บี บี Sunscreen นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ Anti Pollution NF นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่านำเข้าจากอเมริกาไม่ก่อให้เกิดสิวแล้วก็ไม่อุดตันรูขุมขนนะคะ คุณสมบัติพิเศษนะคะก็คือที่ทำให้ช่วยให้รอยคล้ำแล้วก็รอยแดงจากสิวเนี่ยแลดูจางลงเร็วขึ้น แถมช่วยนะคะเป็นเสมือน second skin นะคะ ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะข้างนอกได้ด้วยนะทุกคน ที่เจอระหว่างวันเนี่ยก็คือมันจะต่อต้านทันทีเลยนะคะ แถมฟื้นบำรุงผิวที่ถูกทำร้ายจากรังสี ยู วี ได้อย่างทันท่วงทีด้วย โอ้โห มีคุณสมบัติเป็น antioxidant นะคะปรนนิบัติผิวให้ดูอ่อนเยาว์อันนี้นะคะเป็นสูตรใหม่แล้วนะทุกคนที่เพิ่มปกปิดคุมมันเข้ามานะคะ แล้วก็ล็อกผิวสวยลดปัญหาสิวด้วย อืม คนเป็นสิวถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะคะ ปริมาณตัวนี้ก็คือสุทธิอยู่ที่ สี่ กรัมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็เป็นบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะทุกคนเป็นฝามาแบบนี้เหมือนกัน เราก็หมุนบิดเกลียวตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ได้นะคะ พกพาได้สะดวกเลย เอ่อ เดี๋ยวเบลนะคะจะลงที่หลังมือให้ดูก่อนเหมือนเดิมนะทุกคนว่าสีแล้วก็ feeling ของตัว บี บี นะคะ มันจะเป็นแบบไหนนะทุกคนอืม อย่างตัว Clear Nose เมื่อกี้นะคะ เป็น บี บี Concealer ก็คือเกลี่ยง่ายนะ อันนี้นะคะเป็น วี เค อู้เกลี่ยง่ายกว่าอีกนะ ดูลื่นกว่าอันเมื่อกี้นะคะ ดูลื่นๆกว่านะไม่มีกลิ่นเหมือนกันค่ะทุกคน แต่กลิ่นเหมือนแบบยาแต้มสิวนิดนึงนะ แต่ว่าอ่อนนะคะ เป็นกลิ่นอ่อนมากๆเลยอืมตัวนี้นะคะค่อนข้างที่จะเหลืองเข้มนะคะ กว่าตัว Clear Nose นิดนึงนะคะ Clear Nose จะออกขาวกว่านี้นะอืมประมาณนี้ค่ะทุกคน เนื้อแบบบางเบานะคะ แบบเกลี่ยง่ายมากๆเลยทุกคนเป็นครีมเกลี่ยง่ายมากๆ เดี๋ยวเบลจะมาลองให้ทุกคนได้ดูกันย้ายฝั่งแล้วกันนะ ขอลงข้างข้างนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าข้างนี้ปัญหาสิว แล้วก็รอยสิวเนี่ยจะเยอะกว่าข้างนี้นะ ตรงคางแล้วก็หน้าผากเลยนะ เดี๋ยวเรามาลงกันเลยดีกว่าจ้า นี่ค่ะทุกคนสิ่งแรกที่เราเกลี่ยเสร็จแล้วก็เห็นเลยนะ ก็คือเขาปกปิดรอยแดงจากสิวนะ ได้ดีมากๆเลยนะโดยไม่ต้องใช้แบบคอนซีลเลอร์อะไรเลยนะคะทุกคนนี่ข้างที่เบลลงแล้วนะคะ อีกข้างนี้ก็คือยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ให้ความรู้สึกที่โอ้โห เนียนอยู่นะ ดูเป็นเนื้อรองพื้นแล้วก็นี่นะคะ การเกลี่ยไปก่อนนะคะ อืมนี่ค่ะทุกคน รอยดำเขาก็เอาอยู่เลยนะ ข้างนี้นะเบลมีรอยดำที่ เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งเรามาลงเต็มหน้ากันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เบลลงของ BK นะคะ Acne บี บี ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผลลัพธ์ก็คือดีอีกแล้วค่ะทุกคน อือหือคนเป็นสิวต้องร้องกรี๊ดนะคะ ให้กับสิ่งนี้อีกแล้ว เพราะว่ามันดีมากๆเลยทุกคน เกลี่ยง่ายสุดนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เลยนะว่า ข้างนี้ที่เบลลงด้วยนิ้วเฉยๆนะคะ ก็เรียบเนียนแล้วก็เกลี่ยง่ายแล้วนะ ส่วนอีกข้างที่ลงด้วยฟองน้ำนะคะ ก็จะดูผิวแบบดู glow glow ฉ่ำๆแบบธรรมชาติแบบบางเบามากนะคะ ดูไม่หนาไม่ลอยเลย สำหรับตัวนี้นะคะ เบลก็ให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ ไปเลยจ้า ดีขนาดนี้นะคะ คนเป็นสิวต้องมีไว้ครอบครองแล้วนะ อืม เชียร์ทั้งสองเลยนะคะ แต่ใครชอบแบบไหนนะคะ ก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ราคาสุทธิน่าจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะ ถ้าเบลจำไม่ผิดเบลซื้อมานะ อันนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นรีวิวที่เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Belle Phatchara กันด้วยนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะ หรือจะคอมเมนต์มาแนะนำอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เบลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน อย่าลืมนะใครที่เป็นสิวแต่ยังต้องแต่งหน้านะทุกคน ต้องตำสองสิ่งนี้นะคะ ต้องมีไว้ที่บ้านเลยนะ เป็นผู้หญิงนะคะ อย่าหยุดสวยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เบลต้องขอไปดูแลผิวให้สิวมันลดลงบ้างแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าแพ้อะไรหรือเปล่านะ ต้องดื่มน้ำแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ